เป็นยังไงไปล่องเรือมาหญิง
อ๋อ ถ้าเยียวล่องเรือมวนอยู่เนาะเลิศอยู่พี่น้องเลิศเลิศล่องเรือเลิศอยู่มากอยู่
เดี๋ยวชมธรรมชาติแบบ
เนาะ
เสียงนกเสียงกา
ล่องเรือมหาสมุทรเลิศอยู่เนาะมวนไปนาย เป็นแดดออกเนาะตอนนี้
ลงไปเรื่อยๆ ป้าข้างหลังเป็น C2 เหรอหญิง ข้างหลังเป็น C2 เหรอ ลืมดูข้างหลังเธอ
เปรี้ยวปะเปรี้ยวอยู่
เปรี้ยวเปรี้ยวจนม้าเยี่ยวหยอดพลา
ล่ามใส่ได้น้ำล่ามใส่มัน
เธอเปรี้ยวสุดนี่ย่านนี้
ไม่มีคู่แข่งแล้วอ่ะ
<laughs> คู่แข่งหายไปในโบสถ์
ถ้ามีคู่แข่งแล้วมันเขาไม่กล้าแข่งด้วยสันใหญ่เกิน
<laughs>
เขาเพิ่งพาเราเขาญาติถือตีไง
เออ
ใต้กันนี้ไปเขาญาติ
<laughs>
เขาว่ามันตาย ท่านบอกว่าหยุดตรงหยุด now หยุด stop now เฮ้ยนี่
Sorry ฉันเสียใจ วันนี้เธอเปลี่ยนไป ใส่กรอกใส่กรอกหญิง
มีคนขายด้วยนะเดี๋ยว สดเสร็จมีดิ
เฮ้ยจะนั่งดื่มกาแฟไหมล่ะ เนี่ย ก็มันว่างแล้วนี่
นี่ไงนั่งยืน
หรือเขาเก็บโต๊ะ ฮะ
น้องครับเพื่อนยัง
วันนี้เจอคู่อริ เจอคู่อริมาสองคน เจอคู่อริไปไหน เจอคู่อริ
จะพ่อ
ให้เดิมกันไป
ไปดื่มไหนจะพา ไปแวะกินข้าวก่อนเด้อทุกคน มื้อนี้รอเมื่อยละสิไปกินข้าวก่อน ไปกินข้าวบ้านน้องโบ ยำไทย ข้างนอกว่างวะหญิงโต๊ะ ว่างอยู่ตัวหนึ่งนี่นะ เออว่างอยู่ว่างอยู่ นี่ว่างอยู่นี่
ไปฮอดแล้ว
ไปบ้านนางน้อยจ้ะ
เฮ็ดเอาเหยาะแยะแต่บ่เข้ามุม
ครึ่งทางแล้วค่ะนั่งรถครึ่งทางแล้ว
ไปฮอดแล้ว เข้ามาแล้วเนาะเข้ามาแล้ว เข้ามาแล้วจะฮอดแล้ว
ถึงแล้วค่ะ ถึง Bristol แล้ว หาลงรถก่อน อีกป้ายรถเมล์หนึ่ง ถึงแล้วค่ะ
อ้าว
เดี๋ยวไปดูวิกผม เปรี้ยวๆใส่ออกงานคืนนี้ก่อน ข้างล่างเหรอ Hi, yeah. จะได้แบบหัวหยิก นี่นี่นี่อ้อม ตัวนี้สียาวพอดีเลยนี่
พอดีบ่
เออ ตัวนี้
ถ่ายไป
6, 12, 18, 24, 30, 30,
ราคาเนี่ยราคาเนี่ย
6, 12, 18, 6, 12, 18, 24, 30, 40, 44. 6, 12, 18, 24, 30, 30, 44.
คุณ
นี่นี่
ว่าเอาบอลที่
นี่
ต่อผม
สันลายขวด มาจุด
เออฉันจะเอาอยู่
นี่หมดแล้ว
ตัวนั้นมันเป็นเครื่องห้างนกโพด
อืม
โอ้แต่ว่าสีม่วงฉันยังไม่ได้ลองนะเธอ
ก็ลองสินะ เอาลองสินะ
ได้แล้ววิกผม หยิกเหมือนเดิมจ้าทรงหยิกเหมือนเดิม แต่สั้น จะเป็นเงาะป่า ไปเข้าไปช้อปปิ้งซื้อของแพงๆในไทยมากัน เผื่อได้ชุดเปรี้ยวๆออกร่าคืนนี้จ้ะ
มากกว่า
ไปทางใดก่อน
เขาเจ้าก็บ่ใส่หน้ากาก บ่ใส่ อายคน
ห้างอยู่ไส
พวกอันรีเวิร์บ พวกอัน พวกนิวลงนิวลุคนั่น BSB อีหยังพวกอัน
อ๋อ อยู่เทิงพุ้นน่ะ
เข้าไป แล้วก็เยอะแยะบ่ได้ปิด
ชั้นเทิงเป็นหยัง
ชั้นเทิงของชุดนี่ล่ะ
อันนี้น่าจะเป็นของวินเทจเนาะ วินเทจ ร้านวินเทจ พี่น้องค่ะ
นี่เด่น นี่เด่นปะ มาด้วย นี่เด่น
เอาติละหญิง โอ้ย คือหวานคือเธอแท้ เอาไว้ใส่ซัมเมอร์หน้า
นะ
เอาไว้ที่ของวินเทจมันหายากนะ
เขามาเปิดใหม่ตัวนี้ เขาเพิ่งเปิดเดือนเอง
เป็นร้านวินเทจที่ของเยอะมากพี่น้อง เลือกบ่ถืก มันหลาย
มันหลายคน โบราณมาได้หลักเนาะ เพราะว่างานเลยนะ ใส่เหรียญนะ
เออ เอาติล่ะ เจอแล้วให้รีบเอานะ สรุปแล้วได้ชุดนี้จ้ะ
จึ้งไปนี่
จึ้ง สวย
ขนตาเจ้าหวานเลยมา เอาเลย
เธอน่ะจึ้ง ของอะไรนะ อันนี้ของหยังก่อน
ของมัน ควิด ควิด
ควิด
ควิด
เท่าไหร่
อุ้ย แพงอยู่เด้อผม
นี่ 37 37 ปอนด์
เด้อแม่ แพงอยู่เด้อ
37 ปอนด์
ขีดแตกอยู่เหี่ยเด้อ
อ่านว่าอีหยัง QUIZ
เออ ควิด ควิด
ควิด อ่านว่าคิดเหรอ
เออ ควิด ยี่ห้อ
ยี่ห้อลุงคิด เดี๋ยวจะต้องใส่ชุดนี้แล้วค่ะ ออกเดท ไม่ใช่ออกเดท ออกล่าผู้ชาย คืนนี้เผื่อมีกรุบกริบ โอเคนะ สำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวตัดไต่ออกก่อนพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้จ้า เดี๋ยวจะขออนุญาตแต่งตัวนะจ๊ะ บ๊ายบาย Love you all.